Volume volume volume
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว
Honda เหรอ
ใช่
<laughs> นึกไม่ออกอะ
สเปคหนุ่มๆชอบแบบไหนครับ
ใส่แว่น ใส่หมวกมีหนวด
โอ้ตรงเป๊ะเลย
น่าจะอยู่ตรงหน้า
แจ็คกูไม่ถ่ายแล้ว
นี่ตรงเป๊ะเลย
ชอบรถ Honda รุ่นอะไรอะลักกี้ตอบก่อน
Honda Civic FB ค่ะ
ชอบ Honda City ค่ะ เพราะตัวเองใช้ City
ชอบสเปคผู้ชายแบบว่า น่ารัก น่ารักอ่อนนุนอ่อนโยน
ก่อนทุกคนจะไปรับชมรบกวนเพื่อนๆ กดติดตามกดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Honda Fest ข้างหลังก็เป็น โก้แล้วก็ดีคาแล้วก็ มีพี่เชษฐ์อยู่เมื่อกี้นี้เขามาเปิดงาน เดี๋ยวพาไปเดินดูกันครับว่าในนี้มีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อเบบี้ไมนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปีใหม่ค่ะ
จากบูธอะไรครับ
จากบูธออโต้ชิลไทยแลนด์ เอาใหม่ได้ปะ
ออโต้ชิว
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 เป็นฟิล์มกันรอยค่ะ แล้วก็เป็นฟิล์มกันแสงด้วยค่ะ
ชอบรถ Honda รุ่นอะไรครับ
น่าจะเป็น Honda FN2
สเปคหนุ่มๆเหรอครับ สเปคแบบไหน
อ่ะ
ชอบไม่สูงค่ะ แล้วก็ชอบขาวอวบค่ะ
ขาวอวบใส่แว่น ถ่ายวิดีโอเก่ง
ใช่ใส่ผ้าใบสีขาว
ใส่หมวกสีดำ
โอเคงั้นผมเอง
ขอบคุณค่ะ โบมาเอา
มึงอ่ะ
ก็นี่ไงก็ด้วยไงด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งฝุ่นนะคะ
มิกิค่ะ
จากบูธอะไรครับ
POL ค่ะ
วันนี้มางาน Honda รถ Honda ที่ชอบรุ่นอะไรครับ
แป้งฝุ่นชอบ Accord ค่ะ
Civic ค่ะ
แล้วสเปคผู้ชายอะครับ
หล่อขาวตี๋โอป้า
เอาคนที่คุยกันรู้เรื่องค่ะ พอแค่นั้น
นึกว่าหน้าตาอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บูธมอนซาแฟคทอรี่ค่ะ ชื่อป๊อปปูล่าหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ชื่อดีเจซูอัน เป็นดีเจด้วย เป็นพริตตี้ด้วย หลาย character
แล้ววันนี้ถ้ามา Honda ชอบรถ Honda อะไรครับ
แน่นอนเลย Honda EF9 ก็ต้องชอบตัวนี้เพราะเรายืนบูธนี้ เอาใจเจ้าของหน่อยแหละ
สเปครถไปแล้วสเปคคุณหนุ่มครับเป็นไงครับ
สเปคหนุ่มๆก็อะไรก็ได้ ตอนนี้ของมันขาดได้หมดแหละ
สามารถติดตามได้ที่ไหน
ก็เป็น IG ค่ะ ก็ซูอันเวิร์ค่ะ XUAAA แล้วก็ underscore แล้วก็ WORLD หรือว่าซูอันเวิร์โอเคค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับบูธ Nexter นะคะ ชื่อมีมี่ค่ะ
ลักกี้ค่ะ
ชอบรถ Honda รุ่นอะไรอ่ะลักกี้ตอบก่อน
Honda Civic FB ค่ะ
ชอบ Honda City ค่ะ เพราะตัวเองใช้ City
เราชอบหนุ่มแบบไหน
ตอบก่อนเลย
ชอบสเปคผู้ชายแบบว่า น่ารัก น่ารัก อ่อนอ่อนโยน อบอุ่น
ชอบคนผมสวยงงปะ งงปะ แบบผมแบบผิวๆอย่างเงี้ยสูงๆอย่างเงี้ยชอบมาก
สามารถติดตามได้ช่องทางไหนคะ
ติดตามได้ผ่าน IG ดีกว่าเนอะIG ลักกี้ก่อนเลยค่ะ
ลักกี้_กนิกานะคะ
ค่ะ แล้วก็ของมีนะคะมีมี่พายนะคะ memepine ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ผมถือว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่น่ารักยังไง เป็นคนที่แต่งรถแล้วบอกว่าเป็นรถของเขา
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่นะคะ
ชื่อมิ้นค่ะ
จากบูธโยโกฮาม่าแล้วก็รถ Honda ที่ชอบใช่ไหมคะสำหรับชมพู่ชอบ Honda Jazz ค่ะ
ของมิ้นนะคะ ชอบ Honda City ค่ะ
แล้วสเปคหนุ่มที่ชอบอะครับ
สเปคหนุ่มที่ชอบใช่ไหมสไตล์ญี่ปุ่นเลย ใช่
ทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ
จะสามารถติดตามทั้งคู่ได้ที่ไหนครับช่องทางไหนครับ
ค่ะ สามารถติดตามชมพู่ได้นะคะใน Instagram นะคะ chompoogaga_ ค่ะ
ของมิ้นนะคะเป็น Instagram นะคะมิ้น GK ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
I only got one life to live, trying to keep my headspace clear. Been off the meds for the feels, trying to run it up while I'm here. Really got game what I is. I went and became who they fear. She want me to be someone different. All of this ice in my veins, lately it feel like my mind is out of their range. I'm healing to funnel the pain. Let me stop for a minute to see all the shit that we never did think we would see. We was just kids in the cul-de-sac, badass in the class with a giant heart. The memory caught in a photograph. I used to sit on the roof with my daddy, then listen to trains go by. Then later he told me he used to do things to numb out the feel of his brain on fire. Yeah. I'm not really sure what to say, cause the last time I seen him,
สวัสดีค่ะครีมนะคะ อยู่บูธฟีดนั่นเอง
วันนี้มางาน Honda ชอบรถอะไรเป็นพิเศษครับ Honda
Honda เหรอ
ใช่
<laughs> นึกไม่ออกอะ
แล้วสเปคหนุ่มๆอะครับชอบอะไร
เอ่อ
ชอบตากล้องบ้างไหม
อะไรนะคะ
ชอบสเปค
กำลังจะพูดอยู่เลยค่ะ
สเปคหนุ่มๆชอบแบบไหนครับ
ใส่แว่น ใส่หมวก มีหนวด
โอ้ตรงเป๊ะเลย
น่าจะอยู่ตรงหน้า
จะดีเหรอ
นี่ตรงเป๊ะเลย
แจ็คกูไม่ถ่ายแล้ว
อันนี้ไม่ได้สคริปต์นะคะห้องเอง
โอเค ถ้าอยากรู้จักนี่สามารถติดตามได้ช่องทางไหนครับ
IG นะคะคิมโมนะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้เลย
สะกดยังไง
CR ลืมแล้ว
สะกด
สวัสดีค่ะ โบวี่นะคะ
ฟ้าค่ะ
มาจากบูธโยโกฮาม่าค่ะ
รถ Honda ที่ชอบรถรุ่นอะไรคะ
รถ HRV ค่ะ
ส่วนฟ้าจะชอบ Honda Civic ค่ะ
แล้วสเปคหนุ่มๆที่ชอบล่ะคะ
ชอบคนเข้าใจ นิสัยดี ไปกับพ่อแม่เราได้ แล้วก็นิสัยรวยด้วยค่ะ
อันนี้นิสัยหลักเลยวะ โอเค
ก็นะคะก็จะชอบผู้ชายแบบทรงพ่อไมโครเวฟอะไรอย่างนี้
เป็นยังไงอะ
ก็แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้แบบอุ่นซาลาเปาได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ประมาณนั้น
เราจะได้พองไปด้วย
เราจะติดตามได้ที่ช่องทางไหนครับ
ติดตามผ่าน Facebook IG ได้เลยค่ะ Facebook สุทธชดาพามาศนะคะ แล้วก็ IG ค่ะ Bowie_ สุทธชดาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฟ้านะคะ ติดตาม IG ฟ้าพิมพ์ลิถาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ภาษาไทยนะFacebook นะคะ ภาษาไทย พิมพ์ลิถาจิราลีค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ บ๊ายบายขอบคุณมากครับ
On my own, no fix up. I'm gon' ball, no pick up.
เป็นไงพี่วันนี้
ของดีมัน
ง่วง <laughs> จะหลับแล้วแต่ถือว่าสนุกมากฮะ
เตรียมงานตั้งแต่เมื่อวาน
อร่อยลูกใหญ่อย่างนี้
7 โมง เที่ยงเที่ยงใช่ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน
คือถ้าผมดึงตรงนี้จะโกรธผม
สนุกมากนี่ดูมาดูแก๊งมาเลขับจากมาเลเซียมาเลยนะ
ไหนพี่
เนี่ยหมดเลยจะขับจากมาเลเซียมาแล้วก็มีขับจากประเทศลาวมา เดี๋ยวจะมาพาเลทกัน เดี๋ยวเราดู
Heard you roll me as a lean, we are not the same. Couple thousand in my pocket, this pocket shit. Rubber bands on my arm, this is not for play. I put 20 on the crib while you cop a chain.
พี่โชคสวัสดีพี่
I know they hate it.
ครับ แล้วก็ตอนนี้เราพาเดินชมในรอบบรรยากาศในงานหมดแล้ว เห็นแล้วว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง บูธไหนมีอะไรบ้าง แล้วรถที่มาที่งานเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง ถ้างั้น วันนี้ผมขอตัวก่อน เพราะว่าตอนนี้ในงานเนี่ยกำลังสนุกเลย เดี๋ยวไปเล่นกันเพื่อนๆก่อนว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
See with the lights off. Cap, you been the main one. Coolin' when I got my mains on. Show money, but those aren't the same ones. I been told you that it was game on. Been winning since I was on game one. Go, go, go. Telling me how to live like you made me. Go a dog, man, I blame you made me. Money longer than a grown-up baby. Stack crazy in new Mercedes. Thinking that's 550. Yeah. 5 C's, 50 kids in there. Prime steak on my dinner plate. Nike Tech for the dinner wear. Flex up, never playing dress up. Never gonna let up. Never, ever, ever.
Set up, play with my fam, get wet up. Go, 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 won't let up. Never, ever, ever.
มันต้องมีคน พี่น็อตช่วยดูก่อน
พี่น็อตเล็ง
บนไหม บนหรือล่าง บนเล็งดีกว่า พี่น็อตขึ้น น็อตขึ้นหน่อย พี่น็อตขึ้นอีก